สวัสดีค่ะ หายไปหลายวันเลยค่ะ ย้ายบ้านใหม่ ดูบันไดยังไม่เสร็จดีค่ะ ยังเหลือหน่อยนึงผ้าม่านก็ยังไม่ได้ติด มาค่ะวันนี้มากินตำแตงกัน เหนื่อยมากเลย โอ้ย ขนของสองรอบแล้วค่ะ ยังไม่ยุบเลยมาจากบ้านนู้นมานี่ เหนื่อยกินอะไรไม่ได้ เพิ่งลงไปหาซื้อของมา เมื่อวานตั้งแต่บ่าย 2จนถึงเที่ยงคืน ขนของจัดของก็ไม่แล้วหรอก มาจัดต่อเมื่อเช้า จัดแต่ของตัวเองเข้าตู้ เหลือของแฟนยังไม่ได้จัด เพราะสั่งชั้นยังไม่มาค่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหมือนของไม่เยอะ แต่พอย้ายจริงๆของเยอะมาก โอ้ย มีปลาค่ะ อบปลาไว้ให้แฟน เดี๋ยวเอามากินด้วย ปกติเขาไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะ เพิ่งเริ่มมากินปลา แฟนกินแต่สลัด กินแต่ผัก เอา สวย ตายแล้ว ไม่อยากกินอะไรเลยเหนื่อย หาอะไรเผ็ดๆเปรี้ยวๆพอกินได้ อร่อยอยู่จ้ะ เหนื่อยไม่เหนื่อย สังเกตจากหัว หัวยุ่งหมดเลย ผมยาว ต้องรวบไว้ ฝุ่น บ้านใหม่ ดูดทั้งวัน ฝุ่นข้างฝา มันก็ลงเนาะ เดี๋ยวกินเสร็จมีแรงดูดฝุ่นแล้วก็ถูทั้งวันนี่แหละค่ะ จะไม่มาอัดคลิปก็กลัวคนสงสัยว่าหายไปไหน บอกไม่มียอดวิวเลยไม่มาทำ เปล่าเลยค่ะ ยุ่งมาก เหนื่อย ย้ายบ้านหนีรถติด ที่เดิม รถติดเช้าเย็น เสียสุขภาพจิต ไม่ไหว ทำงานเช้าเย็น ตอนเช้าแฟนต้องมาส่งขึ้นรถไฟฟ้า ติดหนักมาก เป็นชั่วโมงค่ะ หน้าหิมะเกือบ2 ชั่วโมงกว่าจะถึง ไม่ไกล ไม่ถึง10 โล แต่ช่วงที่ติดน่ะ ติดนิดเดียวแหละ แต่ติดหนักมากเหมือนบ้านเราเลยค่ะ 2-3 ชั่วโมง ย้ายมาที่ใหม่ ใกล้รถไฟฟ้า เดินไปประมาณ10 นาที มองเห็นก็มองเห็นสถานีรถไฟ อร่อยค่ะ หวานมาก ก้าง ปลาซาบะค่ะ ชอบกินเนื้อมันเป็นมันๆเดี๋ยว บ้านนี้ปลาทูปลานิลเหมือนบ้านเราไม่มีขายค่ะ จะมีแค่อย่างนี้ อยากกินปลาแซลมอน ช่วงนี้ไวรัสเยอะยังไม่กล้ากิน รัสเซีย อันดับ3ของโลก ไม่ไหว ห้างไม่ค่อยกล้าไปเดินค่ะ กลัวเหมือนกัน ปลาซาบะ น้ำจะหมัก ล้าง ให้ดีหมักแล้วก็เอา กระดาษฟอยล์ห่อค่ะ แล้วก็เอาไปเข้าอบ ชอบกินอย่างนี้ค่ะ ถ้าทอดมันแห้งไม่อร่อย มักไผ่มักมันเนาะ ก้าง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาให้หายคิดถึง มีใครคิดถึงบ้างเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะสงสัยว่าหายไปไหน โหลดคลิปไม่ค่อยมีคนดูก็จะโหลดค่ะ แต่ช่วงนี้อาจจะ ห่างๆหน่อย เพราะบ้านนี่ ยังไม่เสร็จดีเลย พื้นก็ยังเป็นฝุ่น ข้างฝาก็ต้องเช็ดอีก ที่ช่างเขาฉาบปูนอะไรเขาฉาบปูนไว้ปะ จ้างแม่บ้านมาทำรอบแรกละ เช็ดพวกกระจกพวกเศษปูนนะคะ อุ๊ยขอโทษ ว่าจะให้เขามาอีก มันยังมีเครื่องมือของพี่อ้วนเขายัง เต็มอยู่เลย เอามาก็ไม่รู้จะย้ายตรงไหนไปตรงไหนก็ ค่อยๆทำเอง เช็ดมุมนู้น ย้ายมุมนู้นมาไว้มุมนี้ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ มาให้หายคิดถึงค่ะ ให้หายสงสัยว่าหายไปไหน 2-3 วัน โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ จากน้ำค่ะ มอสโคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ